สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาทำการนะครับวางท่อ ที่เราได้ซื้อมากองไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะมาทำเป็นกำแพงกั้นดินนะครับ เทคนิคแล้วก็วิธีการทำนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาท่อลงไปตั้ง ไว้กับดินนะครับนะนี่ช่างก็กำลังนะครับทำการ อ่า วางแนวท่อนะครับ ก็เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแถวสุดท้ายนะครับ อ่า ท่อนี้ก็วางนะครับประมาณ สี่ สี่ท่อนะครับ สี่ท่อ วางเป็นระดับนะครับอ่า จับระดับแค่ท่อแรกนะครับอันไหนสูงก็ อ่าวางไว้ถมดินนะครับดินตรงไหนต่ำก็ ไม่ต้องถมนะครับทีนี้เราก็จะมาทำการนะเทปูนนะครับอัด รูเสานะครับกันไว้นะไม่ให้ดินออกไปนะครับแล้วก็จะเป็น เหมือนเสายึดอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่จำนวนไม่มากนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ด้านบนนะครับเราจะทำให้มันได้ระดับกับอ่าพื้นนะครับของตัวบ้านนะ ก็นะครับนะ นะครับ ระดับดินบนตัวบ้านจะอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้ระดับอ่า อ่าท่อนะครับที่เรามาทำกำแพงกั้นดินนะครับก็ จะวางเรียงยาวไปนะครับจากนั้นเราก็จะถมดินให้เต็มนะครับให้เท่ากับระดับกำแพงอ่าท่อที่เราได้ทำไว้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็วางเรียงนะครับกัน เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่นะจำนวนไม่มากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำการนะครับ เทปูนอัดตาม ร่องนะครับของ อ่าบริเวณท่อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้ก็ดูนะครับ แนววางนะครับของท่อ ของเราไว้นะครับ นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับนะ ก็ยกขึ้นนะแล้วก็ตั้งวาง วางลงแค่นี้นะครับ
รอตะขาวมาหรอ
ฮะ
รอตะขาวมายก
หายแล้วกู
อ่ะ
เดี๋ยวมึงค่อยมึงค่อยยกช่างสามอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลือเจ็ดแถวนะครับ
ยังไงเก
ยกมันไว้ใจมันได้นั่น
เอาละยกเยอะเลยเหรอ ต้องช่วยตอนนี้
เดี๋ยวนะ
ปล่อยเลย
ลากมาเลยดิเล่นเสร็จนี่ลากมาเลย ลากลาก นี่ลาก
ปล่อยนะ
พอก่อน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  ดันไป
เฮ้ย
เดี๋ยวเท้าก่อน ไว้ใจมัน
เออ เราไม่ลง เออ เอาแถวเนี่ยได้ ต้องเอาไกลก็ถึงได้
ปูนมันทำไม่ตรงเลย
สามท่อ สวัสดีครับ อ่าวันนี้มาดูนะครับผมเป็น กำแพงกั้นดินนะครับที่อ่าได้ทำเสร็จนะครับเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นนะครับกำแพงกั้นดินโดยใช้ วงปูนนะครับ ที่ เป็นวงปูนวงกลมนะที่ใช้ทำนะครับห้องน้ำนั่นเองนะครับ ก็ ตอนที่นะครับเทปูนนะผมไม่ได้ถ่ายนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็จะ เทปูนทั้งสองฝั่งนะครับ กัน ไม่ให้ท่อนะครับมันเคลื่อนนะออกไปนะครับแล้วก็ เทปูนนะครับฐานล่างนะครับโดยใช้ไม้แบบนะครับมาประกบ ยาวไปตลอดแนวนะครับ ก็เป็นวงปูนนะครับที่ใช้งบประมาณ อ่าเป็นวงปูนนะครับที่เอามาใช้ทำกำแพงนะครับเป็น วงปูนที่ใช้งบประมาณไม่มากนะครับอ่าโดย ทั้งหมดนี้นะครับ อ่า ผมใช้ ท่ออยู่ประมาณ อ่าร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบวงนะครับก็ อ่าแถวแถวบ้านนี้ก็จะตกอยู่ที่วงละ ร้อย ร้อยสิบบาทนะครับนะร้อยสิบบาทนะ ร้อยสิบบาทนะครับ ร้อยร้อยวงก็อ่าหนึ่งหมื่นนะครับประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับงบประมาณในการก่อสร้างนะครับ ใช้วงบ่อประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับระยะ อ่ายี่สิบยี่สิบกว่าเมตรนะครับนะที่ทำ กำแพงนะครับยี่สิบกว่าเมตรนะครับความยาวนะ อยู่ที่ยี่สิบยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบกว่าเมตรนะผมจำไม่ได้นะ ก็ใช้กี่แถวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแถวนะครับยี่สิบเจ็ดแถวทั้งหมดใช้อยู่ยี่สิบเจ็ดแถวนะครับ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าท่อนะครับตอนนี้ก็ อ่าได้ เอาดินลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ดูมาประมาณนะครับตอนนี้ ได้ หนึ่งเดือนแล้วนะครับนะ อยู่ได้หนึ่งเดือนแล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับก็มีฝนตกทุกวันนะเพื่อนๆนะครับก็สภาพก็ยังอยู่ดีนะครับไม่มีอะไรเคลื่อนนะครับนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปดู ด้านบนนะครับว่า ถมดินแล้วนะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ ตอนที่ระระดับดินที่มันต่างนะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับนะตอนนี้ดินด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เจอนะฝนตกหนักกันอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นเดือน พฤษภานะครับ สิ้นเดือนนะครับเริ่มทำในช่วงต้นเดือนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ด้านบนนะ แล้วก็ดินนะครับก็ได้อ่านำมาถมนะครับเสมอแล้วนะ และก็ในวงบ่อนะครับก็ ให้รถนะครับ ดันดินเข้าไปในบ่อนะครับ ก็ มีบางอันที่เต็มบ้าง ไม่เต็มบ้างนะครับ ก็มียุบลงไปนะครับ อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ ดินนะครับ บริเวณที่ อ่าเป็นหลุมนะครับนะ ก็จะมีนะครับบริเวณที่เป็นหลุมลงไปนะครับ ก็คือดินยัง ไม่แน่นนะครับ ไม่แน่นนะก็คือจะยุบลงไปอยู่นะครับนะ ก็จะมีอยู่หลายจุดอยู่นะครับนะที่ดินนะครับ ก็จะทรุดลงไป เพราะว่าระดับดินที่เราถมนั่นเป็นดิน ที่สูงนะครับ ด้านล่างก็จะไม่สนิทเท่าไหร่นะครับ พอโดนน้ำฝนเข้าไปบ่อยๆนะครับ ก็จะยุบตัวลงไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นนะครับอ่า ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นนะครับบันไดนะทำเป็นบันไดนะครับ แล้วก็จะทำเป็นทาง ที่รถสามารถวิ่งนะครับ ลงไปได้นะ ก็จะทำนะครับ อนาคตยัง ใช้งานต่อไปอยู่นะครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ในจุดนี้นะ อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ความ อ่า ต่างระดับนะครับกันนะของวงบ่อปูนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะ ฝั่งด้านนี้นะครับที่อ่าได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็น ฝั่งที่ด้านที่ดินมันต่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะทรุดอยู่ นะส่วนในบ่อปูนนะครับ เราก็ได้ อ่าถมดินนะครับลงไป เรียบร้อยนะครับ ดินก็จะสูงอยู่นะประมาณนี้นะครับ อ่า รวมค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะอยู่นะ ค่าใช้จ่ายนะครับ บ่อวงปูนนั้นจะอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ และก็เทปูนนะครับ ทั้งหมดนี้ <coughs> ใช้ปูนอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ลูกนะครับ ก็กระสอบละร้อยกว่าบาท ก็ สองพัน นะครับ ก็เป็น สองหมื่นสี่พัน บาทนะ แล้วก็นะครับใช้ช่างนะยกท่อนะครับ ใช้ช่างยกท่ออยู่ประมาณ ยกท่อใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับ อ่าที่ตั้งวงวงท่อเนี่ยว่าตั้งวงท่อเปล่าเนี่ยใช้เวลาวันเดียวนะครับค่าแรงก็สามร้อยใช้ช่างห้าคนนะครับสามห้าสิบห้าพันห้า เนาะแล้วก็เทปูนนะครับใช้เวลาอยู่สามวันนะครับสามวันก็จะเป็นค่าแรงอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ อ่า สามพัน สี่พัน หกพัน นะครับก็จะเป็นค่าแรงอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทอ่ารวมนะครับ หกพัน บาทรวมค่าปูน หินทรายนะครับก็ ตีไป นะหมื่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ค่าวงท่อนะครับก็หมื่น สองพัน บาทนะครับ รวมๆแล้วนะครับ งบประมาณนะครับที่ทำกำแพงนี้นะครับระยะ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับนะก็ให้ผลได้ดีนะครับช่วงนี้ฝนตกที่ทำกำแพง นะครับนะน้ำขังทุกวันนี้เพิ่งจะแห้งไปนะครับนี่ยังแฉะอยู่เลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นดินที่มันสูงอยู่นะเมื่อวานนี้ผมได้เอาดินนะครับเข้าไปอยู่ไว้ในท่อนะ ก็ทำให้อ่าตรงนี้นะครับมันจะมีอ่าที่ทรุดอยู่เพราะว่าระดับน้ำมันมีน้ำลงนะครับน้ำลงไปให้เราเห็นนะครับ งบประมาณจะอยู่นะครับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะผมตีไปอยู่ที่สองไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากนะครับอยากจะอ่าลองนะครับทำดูนะ ไอ้ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ เราจะใช้นะครับเหล็กเส้นนะครับสองเส้นนะเหล็กเส้นสองเส้นนะครับแล้วก็ อ่าขั้นนะครับ อีกจำนวนสามเส้นนะครับก็จะเป็นห้าเส้น แล้วก็ใช้เหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นยังเหลืออยู่เลยนะวางอยู่ตรงนั้นนะครับเหล็กเส้นยังเหลืออยู่เลย เก็บอ่าสั่งมาเผื่อไว้ผมจะทำตรงเป็นที่ทางลงนะครับ ก็เป็นอ่า กำแพงนะครับดินเบื้องต้นนะครับสำหรับอ่า กั้นดินนะครับในที่ที่เป็นของของเรานะครับด้านหลังนั้นก็เป็นอ่าสวนยางนะครับของผมเองนะก็เลยไม่มีปัญหานะครับส่วนด้านข้าง อย่างวางแผนที่จะทำต่อไปนะครับก็ วันนี้นะครับก็ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูกำแพงกั้นดินนะครับหวังว่าจะเป็นไอเดียให้ดีที่ดีนะครับให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่อยากจะลองทำดูนะครับประหยัดงบประมาณ ไปได้เยอะเลยนะครับนะก็ นะครับอ่าไม่เข้าใจนะครับตรงไหนก็ <coughs> อ่า แชทมาถามผมได้นะครับนะจะตอบข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้ได้เข้าใจกันทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปดูรอบๆกันเลยนะครับนะ นะครับ นี่ก็เป็นบ้านนะครับเพิ่งจะสร้างเสร็จนะ <laughs> นะครับเนี่ยเหล็กเส้นนะฮะยังเหลืออยู่เลยนะฮะยังใช้งานไม่หมดนะครับ นี่นะครับ ก็ น้ำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นจุดที่น้ำขังนะครับนะตรงนี้คือซุด ระดับมันซุดไปน่าจะอพอดีแล้วนะครับนะ นี่นะครับตรงมุมนะครับก็จะจัดการทำแบบนี้ตรงนี้ผมจะทำเป็น ห้องน้ำด้านนอกนั่นเองนะครับนะก็ทำมาถึงบริเวณนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเห็นนะครับความแตกต่างนะด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างกันนะครับนะ อ่าอยู่พอสมควรเนาะ ครับคลิปนี้ก็นำเสนอนะครับอ่ากำแพงกั้นดินนะครับวงบ่อซีเมนต์นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน แข็งแรงแน่นปึ๊กนะครับอ่า คงจะนะครับ มั่นคง นะใช้งานได้ดีนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ งบประมาณน้อยนะครับไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรนะครับก็ น่าจะลองนะครับใช้ดูนะครับก็ตอนนี้ ผมทำมาก็ได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับนะแล้วก็ฝนตกทุกวันเลยนะครับก็สภาพยังอยู่ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ เวลาน้ำมันมานะครับนะน้ำมันมาเวลามันขังนะครับมันจะซึมลงมา ที่ใต้ดินนะครับแล้วมันก็จะไหลออกมาตาม จุด วงบ่อนี้เราไม่ได้เชื่อมกันไว้นะครับก็จะเป็น ทำให้ดินเราไม่อมน้ำนะในบริเวณด้านบนนะครับ และเราถมดินเข้าไปนี้นะครับก็จะทำให้ ตัวกำแพงนะครับมีน้ำหนักนะแล้วก็กั้นไว้ด้วยปูนนะครับแล้วก็เสียบเหล็กเส้นนะครับลงไปสองตัวแล้วก็ แทงยาวไปนี่สามตัวนะครับ ก็มั่นคงถาวรดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่อยากจะลองทำดูนะครับไม่เข้าใจตรงไหนนะก็อ่า inbox นะครับแชทเข้ามาถามดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบนะครับถ้ามีเวลานะเพื่อนๆที่สงสัยนะครับ จุดที่มันต่ำนี้นะครับนะก็คืออ่านี่หนึ่งนี่นี่จะเป็นหนึ่งวงนะครับนะเราจะจับระดับความสูงนะครับที่เราต้องการก่อนนะตรงไหนมันต่ำนะครับเราก็จะขุดดินวางลงไปนะครับขุดดินลงไปเพื่อที่จะให้ด้านบนนะครับมันมีระดับที่เท่ากัน ส่วนบางอันที่มัน เอียงซ้ายเอียงขวานะครับเพราะว่าบางอันปลอกท่อมันก็นะครับ อ่าไม่ตรง <laughs> มันก็เลยมีเอียงบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ อ่ายังไงมันก็มีความมั่นคงถาวรอยู่แล้วนะครับนะ อ่าเพื่อนๆนะครับที่อยากจะลองทำนะครับก็อ่า ปรึกษาได้นะครับนะผมมีเวลาผมก็จะอ่าตอบนะครับว่าวิธีการทำนั้นเป็นอย่างไรนะครับนะตอนนี้ก็ดูนะครับ รอดูอีกทีปีหน้านะครับนะหมดหน้าฝนปีนี้ไปนะครับสภาพจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ดินด้านบนก็ เริ่มจะแน่นแล้วนะครับนะแล้วก็ ในวงนะครับบางบ่อก็จะดินลดลงนะครับมาขนาดนี้บางทีเราจะปลูกต้นมงต้นไม้นะครับหรือว่าปลูกผักสวนครัวอะไรก็ได้เนาะ วันนี้ก็นะครับคงจะนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับเผื่อที่เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะ ทำกำแพงกั้นดินนะครับที่มีระดับที่สูงนะครับ แล้วก็น่าจะสูงประมาณ เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับนะถ้าเราไปทำกำแพงก็จะใช้งบประมาณเยอะนะครับเป็นแสนเลยนะแต่ทำเนี่ยนะครับใช้งบประมาณอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น นิดๆนะผมว่าไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับนะรวมค่าช่างค่าอะไรแล้วนะ อ่าพอดีก็เป็นช่างนะครับแถวบ้านนะก็ค่าแรงสามร้อยบาทนะครับก็ไม่ได้ ใช้งานมากอะไรไอ้ตั้งวงเนี่ยใช้เวลาแค่วันเดียวเองนะครับนะ ตั้งวงล้อเนี่ยใช้เวลาแค่วันเดียวจะเสียเวลาอยู่ตรงเทปูนนี่แหละนะครับ เสียเวลาอยู่ตรงที่เราเท เทตรงเนี้ยแหละนะเพราะว่าคือ มันไม่มีแบบนะครับแล้วก็ทำแบบเนี่ย เข้าปูนเนี่ยตรงนี้จะยากสักหน่อยนะครับนะ ผมมีวิธีนะไม่ต้องใช้ไม้กั้นนะครับนะ ก็คือให้เราแบบตรงๆนี่แหละวางเลยนะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ อ่ะ นี่นะครับนะ คือเราใส่แบบเข้าไปนะ ใส่แบบเข้าไปอย่างนี้แล้วทีนี้นะครับมันจะมีปัญหาตรง น้ำปูนนะครับมันจะไหลออกมานะตรงด้านนี้นะครับ ก็คือ ให้เพื่อนๆนะครับเจาะ เจาะรูนะครับเจาะรูไม้แบบนะสามรูนะครับ แล้วก็ทั้งสองฝั่งนะครับก็คือเจาะรูทั้งสองฝั่งนะครับทั้งด้านนี้และก็ด้านนี้นะครับจากนั้นเราก็ ดึงลวดนะครับ อ่าเพื่อนๆจะเห็นไหมมันจะมีลวดนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหม ทีนี้เราก็ดึงลวดกับเหล็กนะครับที่เราเสียบไว้ตอนที่เราเท อ่าเทพื้นนะครับเทพื้น ประกบอ่าเพื่อไม่ให้ท่อมันเคลื่อนนั่นเองนะครับนะก็จะมีความแข็งแรงสอง สองเด้งนะครับก็คือบนและก็ล่างนะครับล่างก็จะไม่เคลื่อนบนก็จะไม่เคลื่อนนะครับ จากนั้นเราก็ดึงเหล็กนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ย เอาเหล็กนะครับ อ่าเหล็กที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับตอนที่เรายังไม่เทมัดลวดแล้วก็แหย่รูออกมานะครับอย่างนี้ แย่รูออกมานะครับใช้ลวดสามตัวนะครับแล้วก็ ดึงลวดนะครับให้แน่นทั้งสองฝั่งนะ ส่วนด้านข้างนะครับเราก็จะใช้นะครับเพื่อนๆมีเหล็ก ฉากเหล็กอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นบางๆอย่างเงี้ยนะครับก็มานะ ประกบนะครับ ยิงกั้นไว้อย่างเงี้ยนะครับนะไม่ต้องใช้ อ่าปูน ไม่ต้องใช้กระสอบปูนไปอัดนะครับก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะผมก็ทำมาแล้วนะก็อยู่ดีนะครับนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วันนี้ก็อ่า จบนะครับ กันไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะกำแพงปูนนะครับอ่ากำแพงกั้นดินนะครับที่ทำด้วยวง ท่อนะครับก็อยากรู้นะครับรายละเอียด มากกว่านี้นะครับก็อ่าแชทมาถามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะลานะครับเพื่อนๆทุกท่านไปนะครับแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย